คือข่าวนี้เนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นนะคะจากภาพ อินเสิร์ต นะคะของเราว่าบรรยากาศมันเป็นภาพบรรยากาศที่หนุ่มสาวหลายร้อยชีวิตเลยค่ะ
โอ
มารอสมัครงานที่โรงงานแห่งหนึ่งนี่ตามภาพโอ้โหแถวยาวมาก
้ อื้อฮือ
คือต้องบอกว่าพวกเขาเหล่านี้นะคะ มารอต่อคิวกันตั้งแต่สามทุ่มอะ
ฮะ
สามทุ่มค่ะฟังไม่ผิด แล้วบางคนมาตอนตีหนึ่งนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าได้คิวที่สามร้อยอ่ะ
โอ้ เดี๋ยว นี่มันโรงงานอะไรคะเนี่ย
เออเออคนมารอต่อคิวข้ามวันข้ามคืนขนาดนี้ทำไมหนุ่มสาวถึงอยากที่จะมาทำงานที่นี่นะคะ
เออ
เดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังค่ะ คืออย่างที่บอกไปว่านี่คือบรรยากาศนะคะ หน้าบริษัทมอนเดนมิชชินประเทศไทยจำกัดค่ะ ซึ่งเป็นโรงงานทำขนมปังขนมบิสกิต แล้วก็ขนมอบกรอบอื่นๆ ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองไม้แดงอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีนะคะ ก็จะเห็นว่ามีหนุ่มสาวทั้งที่อยู่ระหว่างไม่มีงานทำแล้วก็กำลังหางานใหม่เนี่ยประมาณ ห้าร้อย กว่าคนเลยค่ะ มาต่อคิวกันแบบข้ามวันข้ามคืน เพื่อที่จะสมัครเข้าโรงงานแห่งนี้นะคะ เพราะว่ากันว่าโรงงานแห่งนี้เนี่ยให้เงินเดือนดีแล้วก็สวัสดิการดีด้วยค่ะ
อืม แต่เชื่อว่านอกเหนือจากเงินเดือนดีแล้วก็สวัสดิการดี นั่นก็คือความแบบอยากจะมั่นคงในหน้าที่การงานของเขาด้วยเนาะหลายๆคนเนี่ยไม่
อาใช่ค่ะ
ไม่งั้นเขาคงไม่ทุ่มเทขนาดนี้
อืมแปลว่าโรงงานเนี่ยน่าจะเงินปังสวัสดิการดีจริงๆ
เออ
รวมถึงแบบคนเนาะอยากจะหางานทำยิ่งมาเจอสถานที่ที่เขาว่ากันว่าดีขนาดนี้ก็ยอมแหละคงจะยอมทุ่มทุนมาต่อคิวข้ามวันข้ามคืนขนาดนี้อ้อ
ใช่ค่ะ เออ ใช่เพราะว่าท่ามกลางกระแสแบบว่าโรงงานนู้นโรงงานนี้ปิดตัว
อาโรงงานปิดใช
แต่ว่าที่นี่
่
โอ้โห เงินดีสวัสดิการดีและเชื่อว่าชลบุรีเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่อุตสาหกรรมอ่ะ
เออ แหล่งอุตสาหกรรมค่ะ
ก็มารอติดตามนะว่าใครจะผ่านการคัดเลือกบ้างแต่ที่แน่ๆค่ะในโมเมนต์การสมัครงานนี้ค่ะ
อืม ใช่ค่ะ
มีโมเมนต์ที่น่าประทับใจอยู่นะคะ เพราะว่ามีทางด้านของคุณพี่อนวัฒน์ค่ะ มาเดินแจกขนมให้กับน้องๆที่มารอสมัครงานต่อคิวอยู่เนี่ยแหละค่ะซึ่งพอไปถามพี่เขาว่าพี่เขาทำไมถึงเอามาแจก
ค่ะ
พี่เขาก็บอกว่าจริงๆเนี่ยเขาเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับโรงงาน ไม่ได้เป็นอะไรกับเจ้าของโรงงานอะไรแบบนี้นะเพียงแต่ว่าพอเขาเห็นน้องๆที่มารอสมัครงานแล้วเนี่ย
อืม
คือเขาเข้าใจอะ ฟีลแบบเออเขาสามารถที่จะเห็นใจหรือว่ารู้ได้เลยว่าแต่ละคนเนี่ยน่าจะต้องรู้สึกยังไง เพราะว่าเขาเคยมีประสบการณ์ตกงานมาก่อนเออ
อืมคง อ๋อค่ะอุ๊ยน่าจริงๆน่ารักมากเลยนะที่อุตส่าห์แบบมีน้ำใจเอาขนมอะไรเงี้ยมาให้กิ่น
น่ารักมาก ใช เอาขนม เอาน้ำเล็กๆน้อยๆเนี่ยแหละมาแจก
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเชื่อว่า เอ่ออาหารเหล่านี้เออ
น่าจะเป็นพลังใช่พลังพลังใจให้คนที่มาต่อคิว
น่าจะเป็น ใช่ค่ะเออ เป็นโมเมนต์น่ารักมากนะคะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงคุณพี่อนวัฒน์กันค่ะ
อืม
มากมาย
เอ่อ เบื้องต้นนำอะไรมาแจกคนที่มารอสมัครงานนะครับ
ก็มีน้ำดื่มขนม ช่วย บรรเทาหิวได้นะก็มากับน้องเจ้าของร้านเกาะสมุย มาช่วยกันเพราะว่าเมื่อก่อนเราก็เคยตกงาน เรา ทีนี้พอเห็นความลำบากของคนก็อย่างนี้แหละ มันก็ต้องมาช่วย
เป็นโมเมนต์น่ารักที่ชวนใจฟูมากๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
เรามาที่คุณพี่คนนี้กันบ้างค่ะ คือคุณพี่คนนี้เนี่ยทีแรกเขาตั้งใจจะมาตอนตีห้าแต่เผอิญเขาไปเห็นข้อมูลจากเพจที่นี่อมตะนครค่ะ
อืม
บอกว่าตีห้าเนี่ยอาจจะช้าเกินไป ตีห้ายังช้าเกินไปเออเพราะว่าคนเนี่ยรอสมัครเข้าทำงานที่นี่จำนวนมากเลยค่ะแล้วก็ไม่รู้ว่าเขารับเข้าทำงานทั้งหมดกี่อัตรา
อืม เออ ค่ะ อื
ก็เลยเปลี่ยนเวลามาตอนตีหนึ่ง
ม อื้อฮือ
แล้วขนาดมาตีหนึ่งอย่างที่บอกยังได้คิวสามร้อยแน่
ค่ะ โอ้โฮ
เออคือคนมารอสมัคร งานที่นี่เยอะมากๆค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงเขากันค่ะ
มาจากบ่อวินครับผม
จะมาสมัครงานที่โรงงานนี้ใช่ไหม
ที่ใช่ฮะโรงงานเอ่อมอนเดย์ฮะ
แล้วทราบข่าวจากใครครับ
ทราบข่าวจากในเพจครับผม
ก็คือเขารับกี่คน
ขอรับมีเห็นบอกว่ารับเจ็ดสิบเก้าคิวฮะ
รับเจ็ดสิบเก้าคน
เจ็ดสิบเก้าคิวเฉยๆฮะ
อ๋อเจ็ดสิบเก้าคิว
แต่ไม่รู้ว่ารับกี่คนฮะ
แล้วตอนนี้คนเห็นคนมาสมัครงานแล้วรู้
สักสามร้อย
รู้สึกยังไง
<laughs> อู้รู้สึกท้อแท้อยู่ครับเป็นคิวสุดท้ายด้วยฮะ
เยอะมากนะ
เยอะมากครับ ตอนแรกผมว่าจะมาเอ่อตีห้าฮะ เหมือนจะไม่ทันแล้วแหละ
ครับ
ตอนนี้เที่ยงคืนเองฮะ
เห็นคิวแรกนะเขาบอกว่ามาตั้งแต่สามทุ่ม
อ๋อ
อันนี้คือเราเป็นคิวสุดท้ายเลยใช่ไหมตอนนี้
ใช่ครับ
เราคิดว่าโอกาสเรามีสิทธิ์ที่จะได้บ้างไหม
ถ้าผมได้สมัครผมว่าจะมีโอกาสครับผม อยู่ที่จะสู้หรือเปล่า
แล้วอยากฝากอะไรถึงคนที่มาหางานแบบนี้บ้าง
ก็ให้กำลังใจแล้วกันนะครับผมสู้ๆเป็นกำลังใจให้ครับผมใช้ชีวิตให้สนุก
โอ้โห มาตีหนึ่งได้คิวที่ สามร้อยแต่ถือว่ายังมีดวง
ใช่แล้ว
เพราะว่าได้ข้อมูลจากเพจที่นี่อมตะนค่ร
อา ใชๆถ้าเกิดไม่บังเอิญเห็นข้อความนี้ก่อน แล้วถ้าคุณพี่เขามาตอนตีห้าเหมือนเดิม
ตีห้า
เขาจะได้คิวสักเท่าไรคะ
เออ ก็ต้องบอกว่าอันนี้เป็นบรรยากาศเนาะการหางาน
อืม
ซึ่งต้องบอกว่าถือว่าเป็นความความฝันความอยากจะทำงานของใครหลายๆคน
อืม
เราก็ขอเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มสาวทั้ง ห้าร้อย คน หรือว่า คนที่มารอสมัครงานในวันนั้นด้วยนะคะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับใครที่ผ่านการคัดเลือก
ค่ะ
ส่วนใครที่ไม่ผ่าน่การคัดเลือกก็ไม่เป็นไรนะคะ
ใช ใช่ อย่าเพิ่งท้อนะคะอย่าให้ใครแบบมาขีดเส้นว่า
อืม
เฮ้ย ประสบความสำเร็จต้องเท่านี้ ๆ ๆ นะคำว่าประสบความสำเร็จของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะคะ
อืม ใช่ค่ะ
คุณล้มครั้งนี้ไม่ได้หมายความว่ามันจะมีล้มครั้งที่ สอง ครั้งที่ สาม ครั้งที่ สี่ คือครั้งที่ ห้า คุณอาจจะประสบความสำเร็จก็ได้
ใช่ แล้วบางทีเนี่ยโอกาสมันไม่ได้อยู่แค่ตรงนี้เราสามารถเปิดโอกาสให้ตัวเองไปเจอที่นู่นที่นี่ได้อีก
เนาะ อืม
ไม่ได้มีแค่ที่นี่ที่เดียว
ใช่ค่ะ
ถ้าหากว่าที่นี่ไม่ได้ เราลองไปหาที่อื่นๆดูไหมนะคะ เผื่อที่เราเป็นการเปิดโอกาสให้ตัวเองด้วย
อืม ใช่ค่ะ
หรือถ้าอยากจะทำงานที่นี่จริงๆ ลองดูว่ามีข้อมูลเปิดรับสมัครอีกไหมเมื่อไหร่ยังไง
อา
ลองติดตามดู
เผื่อเขาเปิดรับสมัครอีกก็จะได้ไม่พลาดนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนค่ะ
ใช่ค่ะ
สู้ต่อไปนะคะกับชีวิตนี้ค่ะ